ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้าจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่กำลังฟังรับ รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ประวัติพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธประวัติ ในที่นี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโคดมหรือว่าโคตมะ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเราในปัจจุบันกาล ในเรื่องราวของพระองค์นั้นก็มีปรากฏอยู่ในหนังสือหลายเล่ม ทั้งที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสเล่าไว้บางส่วน อย่างเช่นในเรื่องโพธิราชกุมารสูตร และมหาสัจจกสูตรเป็นต้นนะ พระมหาสาวกครั้งพุทธกาลเล่าไว้บ้างอย่างเช่นพระอนุนเถระ อันปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก พระเถระทั้งหลาย ที่เป็นพระอรรถกถาจารย์ท่านได้กล่าวไว้หลังพระพุทธปรินิพพานได้แต่งไว้ ในคัมภีร์อรรถกถา โดยอาศัยข้อมูลต่อเนื่องจาก พระเถระครั้งพุทธกาลต่างๆบ้าง เช่นพระพุทธทาสแต่งอรรถกถาพุทธวงศ์ คือมัทุรัตถวิสาลินีและพระธรรมปาละ แต่งอรรถกถาจริยาปิฎก ชื่อปรมัตถทีปนีดังนี้เป็นต้น พุทธวัตรที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก เริ่มบันทึกในใบลาน ประมาณปีพุทธศักราช สี่ร้อยห้าสิบ โดยมากก็เป็นข้อมูลที่กระจัดกระจาย อยู่ในพระไตรปิฎกและพระสูตรต่างๆที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงธรรม มาวินัยและเล่าเรื่องของพระองค์สอดแทรกไปในเรื่องนั้นๆ ซึ่งมีรายละเอียดอยู่พอสมควร นะดังที่พระพุทธเจ้าดังที่หลวงพ่อพุทธทาสภิกษุนำมาแสดงในหนังสือชื่อว่า พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ ในคัมภีร์อรรถกถาทั้งหลายมีการเล่าเพิ่มเติมจำนวนมาก อย่างเช่นพระพุทธโฆษาจารย์แปลจากภาษาสิงหลมาเป็นภาษา ชาวมคธเมื่อพศเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนั่นหมายถึงอรรถกถา ก็มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งประวัติครั้งอดีตตั้งแต่พระพุทธเจ้าโคตมะทรงตั้งความปรารถนา เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นสุเมธาดาบส เรื่องสวยพระชาติเป็นบุคคลต่างๆระหว่างบำเพ็ญบารมีทั้งหลาย เรื่อง ประสูติตรัสรู้และ หลังพุทธปรินิพพาน คือเรื่องพระบรมสารีริกธาตุ ถึงกระนั้น ถึงกระนั้นก็ไม่ได้เล่าละเอียด ในช่วงที่เป็นฆราวาสอยู่ ยี่สิบเก้า ปี คือไม่ได้เล่าว่า ยี่สิบเก้า ปีแต่ละปีทรงทำอะไรไว้บ้าง นะ ต่อจากข้อมูลในคัมภีร์อรรถกถาก็มีนักปราชญ์หลายท่านแต่งคัมภีร์หนังสือต่างๆกล่าวถึงพุทธวัตรเช่น คัมภีร์อนาคตวงศ์ว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้าในอนาคตสิบพระองค์ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ แต่งเมื่อราวพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ไตรภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วง นะ แต่งโดยพระมหา แต่งโดยสมเด็จพระมหาธรรมาธรรมราชาลิไทย ซึ่งเรียบเรียงขึ้นในสมัยสุโขทัย พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด มีส่วนหนึ่งกล่าวถึงพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าคือพระศรีอริยเมตไตร ในคัมภีร์ชิต ชินการมาลีปกรณ์แต่งโดยพระรัตนปัญญาเถระ ซึ่งเป็นภิกษุชาวเมืองล้านนา ราวพุทธศักราช สองพันหกสิบ ถึง สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ได้กล่าวถึงปฐมจิตตุปบาทปรารถนาพุทธภูมิเพราะถูกพรหมดลใจ ในเรื่องของปัญญาสชาดกแต่งที่เชียงใหม่ราวพุทธศักราช สองพัน ถึง สองพันสองร้อย แต่งแบบอรรถกถาชาดกว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้า ของพวกเราครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบารมีในอัตภาพต่างๆ หกสิบเอ็ด เรื่อง มีเรื่องทำกุศลในในพระปัจเจกพุทธเจ้า และทรงเคยเป็นพี่น้องกับพระเมตไตรโพธิสัตว์ด้วยเป็นต้น ประถมโพธิคถา พระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสวัชเชตุพล พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ทรงชำระของฉบับเก่า และตัด ทรงตัดและเติมบางตอน จึงมี ยี่สิบเก้า ปริเฉท นั่นหมายความว่าฉบับเก่ามีอยู่ก่อนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งกล่าวกันว่าแต่งในลังกา โสตัตถกีมหานิทานนะ แต่งโดยพระพุทธโฆสะ กล่าวถึงประวัติไกลคือย้อนหลังจากเรื่องสุเมธาดาบสขึ้นไปหกเรื่อง เริ่มจากมานพเรืออับปางจึงให้มารดากอดคอแล้วว่ายน้ำหาฝั่ง ท้าวมหาพรหม เห็นความเพียรของเขาแล้วดลใจให้เกิดปฐมจิตตุปบาทปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตไม่ทราบปีที่แต่ง แต่แต่งเป็นภาษาบาลีแปลโดย ร้อยตรีบรรจบวรรณรุจิ ซึ่งมีอยู่ในมือ แล้วก็สมภารวิบาก ไม่ระบุผู้แต่งพิมพ์ครั้งแรกเมื่อพ.ศ. สองพันเจ็ดร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กล่าวถึงอดีตไกลหกเรื่องเริ่มต้นตั้งแต่มนุษย์เรือแตก แบกมารดาว่ายน้ำแล้วพรหมดลใจให้เกิดปฐมจิตตุปบาท เช่นเดียวกันกับเรื่องใน โสตถกีมหานิทาน พุทธวาทฉบับเยาวชนแต่งโดยภิกษุศรีลาจาระชาวลังกาหลวงพ่อพุทธทาสแปลและเรียบเรียงเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีเนื้อเรื่องที่ไม่มีในพระไตรปิฎกและอรรถกถาเช่นเรื่องเจ้าชายเทวทัตยิงหงส์ เจ้าชายสิทธัตถะช่วยหงส์ สร้างความขัดเคืองให้แก่เจ้าชายเทวทัตมาก แต่เรื่องของพระเจ้าสุทโธทนะให้เจ้าชายสิทธัตถะศึกษาวิชาการต่างๆจากครูอาจารย์เป็นต้น มุนีนาถทีปณีแต่งโดยพระพรหมโมลี วัดยานนาวาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก กล่าวถึงเรื่องอดีตไกลตั้งแต่ครั้งมานพเรือแตกแบก มารดาว่ายน้ำแล้วพรหมดลใจให้ปรารถนาพุทธภูมิเป็นปฐมจิตตุปบาท นี่เรื่องแปลกจากชินการมาลีปกรณ์ โสตัทกีมหานิทานและ สัมภารวิบากอยู่หนึ่งเรื่องคือ เรื่องพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าของเราเป็นมานพหนุ่มช่างทองประพฤติผิดในประเพณีแล้วตาย ตายแล้วก็ไปตกในนรก พุทธวัตรหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี พระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรม พระยาวชิระวชิรยานวโรรสราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เนื้อหาเริ่มต้นชมพูทวีปไปถึงสังคายนาครั้งที่ห้า โดยทรงแบ่งเป็นห้าการคือปุริมการ ลักษณะของชมพูทวีปไปถึงตรัสรู้ ปฐมโพธิการปฐมเทศนาไปถึงถึง ได้พระอัครสาวกทั้งสอง และมัชฌิมการ พุทธกิจในแคว้นมคธ โปรดพุทธบิดาพุทธกิจในแคว้นโกศล ปัจฉิมการก็คือปรินิพพานและอปรการ ถวายพระเพลิงไปถึงถึงการสังคายนา เมื่อข้อมูลเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระโคดมของพวกเรา หลากหลายมากมายเช่นนี้ การศึกษาให้เป็นระบบระเบียบเพื่อทำความเข้าใจจดจำและหาข้อเท็จจริง จึงทำได้ไม่ง่ายเลยทีนี้ จึงขอจับประเด็นไว้สะดวกตรงนี้ พุทธประวัติที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเอง ในนามพระพุทธพจน์หรือจากพระโอษฐ์นะ ข้อมูลส่วนนี้บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกในรูปแบบของภาษามคธ อักษรไทยนะแล้วมีคณะผู้รู้แปลภาษามคธ แปลภาษามคธเรียกว่าพระไตรปิฎกแปล คือแปลแล้วคนรู้ภาษาไทยอ่านรู้ความได้ส่วนนี้ก็ได้กำหนด จับเรื่องราวที่พระพุทธเจ้ากล่าวถึงประวัติส่วนพระองค์อย่างเดียว เช่นตรัส ไว้เล่าไว้ว่า เมื่อสี่อสงไขยแสนกัปมีพระนครชื่อว่าอมระ อันน่าเรื่นรม มีพราหมณ์ชื่อว่าสุเมธะสะสมทรัพย์ ไว้หลายโกฏ เรานั่งคิดอยู่ในที่ลับอย่างนี้ว่า ขึ้นชื่อว่าการเกิดและการแตกดับของสรีระร่างกายเป็นทุกข์ถูกชราย่ำยี หลงตายก็เป็นทุกข์ เราคิดดังนี้แล้ว ก็ใช้ ก็ให้ทรัพย์หลายร้อยโกฏแก่คน มีที่พึ่งและคนไร้ที่พึ่งทั้งหลาย แล้วเข้าไปยังหิมวันหิมวันตประเทศ บวชเป็นดาบสแล้วได้สมาบัติแปดและอภิญญาห้า ต่อมารู้ว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทีปังกรทรงกำลังเสด็จมาพระนครรัมมะ จึงคิดรับเสด็จ และรับเสด็จด้วยการนอนอยู่กลางถนน ทับส่วนที่มีโคลนตมหมายใจให้พระพุทธเจ้าเหยียบ เสด็จเดินต่อไปโดยไม่เปรอะเปื้อน เรานอนในภาคพื้นนั้นแล้วใจก็คิดอย่างนี้ว่า ถ้าเราปรารถนาจะหมดจากกิเลสเราก็สามารถทำได้ในวันนี้ แต่จะมีประโยชน์ อะไรกับเรามากกว่านี้เล่า ถ้าเราทำให้แจ้ง ธรรมในพระพุทธเจ้าพระองค์นี้คือเป็นพระอรหันตสาวก โดยเพศที่ไม่มีใครรู้จัก ขณะนั้นไม่มีใครรู้ว่าดาบส สุเมธะเนี่ยเป็นใครมีคุณธรรมอะไร เราบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเอง จะยังโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้พ้นด้วย ในข้อความนี้ก็มาจาก โคตกนิกาย พุทธอุทานนะข้อที่สอง ในสี่อสงไขยกับแสนกัปต่อมาสุเมธาดาบส ครั้งนั้นได้บรรลุพระสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระพุทธเจ้าโคตมะแล้วในบัดนี้จึงตรัสว่า บัดนี้เรา เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าโคตมะหรือว่าโคดม เจริญไปในศากยตระกูลตั้งความเพียรแล้วบรรลุพระสัมมาสัมพุทธญาณอันอุดม วงเล็บอรหันตมรรค เรามีพระนครชื่อว่ากบิลพัสพระชนกพระนามว่าพระเจ้าสุโธทนะ พระชนนีพระนามว่าพระนาง มายาเทวี เราครองฆราวาสวิสัยอยู่ยี่สิบเก้าปีมีปราสาทชั้นเลิศสามหลัง อ่าอันนี้ก็หาคนดูในพุทธกานิกายพุทธอุทานข้อที่ยี่สิบหก ดังนี้เป็นต้นนะ พระมหาเถระครั้งพุทธกาลเล่ารายละเอียดพุทธวัตรเพื่อประกอบพุทธวัตรที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่านะ พระมหาเถระหลายรูปเช่นพระอุบาลีเถระเอตทัคคะด้านพระวินัยเล่าว่า ยัสสกุลบุตร จึงเปล่งอุทานว่าท่านผู้เจริญที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ แล้วสวมรองเท้าทองเดินไปยังประตูนิเวศ เดินไปทางป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ครั้นปัจจุสมัยแห่งราตรี พระผู้มีพระเจ้าทรงตื่นบรรทมแล้วเสด็จจงกรมอยู่กลางแจ้ง ได้ทอดพระเนตรเห็นยสกุลบุตรเดินมาแต่ไกล คราวนี้ก็ไปหาดูได้ใน วินัยปิฎกมหาวรรคข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก หรือท่านพระอานนท์ได้เล่าไว้ว่า ครั้งนั้นแลเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองพระนครสาวัตถี หลังเวลาปัจฉาภัตเสด็จกลับจากบิณฑบาตแล้วทรงเก็บ เสนาสนะธงถือบาตรและจีวรเสด็จดำเนินไปตามที่ ไปตามทางที่องคุลิมานโจรซุ่มอยู่ พวกคนเลี้ยงโค คนเลี้ยงปศุสัตว์พวกชาวนาที่เดินมาได้เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินไปตามทางที่องคุลิมานโจรซุ่มอยู่ องคุลิมาลสูตร มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสข้อที่ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดถึงห้าร้อยสามสิบสี่ดังนี้เป็นต้นนั่นก็คือเป็น เกี่ยวกับประวัติที่ พระ เกี่ยวกับพุทธวัตรเนี่ยที่โดยเล่าโดยพระองค์เองบ้างโดย พระพุทธสาวกบ้างนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามคลิปต่อไปนะ ก็ขอให้ความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ สาธุสาธุ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล